สวัสดีครับวันนี้นะครับ มาพบกับคลองเข้น้อยฟาร์มชาแนลของเรานะครับผม ผักของเรานะครับตอนนี้ฝนตกนะครับ เพราะว่า มันเป็นช่วงฤดูฝนพอดี หนุ่มตุ้มครับเขาทำ ผ้าพลาสติกไว้เพื่อกันฝนนะครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกมาเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยนะครับ มันกันได้ดีมากเลยนะครับผม เนี่ยครับ เสียหายก็ส่วนน้อยนะครับผม ดูรอบๆของเรานะครับ เนี่ยครับ
นะครับ ดูนะครับ ตอนที่ทำก็ระแวงอยู่นะครับ ว่ามันจะป้องกันได้ไหม แต่ตอนนี้คือ คือฝนเนี่ยมันตกหนักมากนะครับ อยากจะเห็นภาพกันชัดๆนะครับ ว่าการกั้นพลาสติกง่าย ๆ แบบนี้มันจะช่วยได้เยอะแค่ไหนนะครับ เห็นไหมครับ ช่วยได้เยอะมากนะครับ ผักปลอดภัย ถ้าจะมีเสียหายก็เสียหายน้อยอย่างหนุ่มทิพย์บอกนะครับ คือตอนนี้ตกตกเยอะจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ มีเห็นภาพกันเลยนะครับ นี่ กันได้ดีนะครับ มันน้ำก็จะไหลหน่วงลงอย่างนี้นะครับ ก็ใช้พลาสติกสามผืนพลาสติกนี่หาซื้อง่ายๆนะครับ เราไปซื้อที่เอ่อ เอ่อเมกเอ่อ Global House นะครับ Global House หรือว่าตามห้างสรรพสินค้า ได้เลยนะครับ มันก็จะทำให้ผักที่เราอนุบาลไว้เนี่ยครับ เสียหายน้อยนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ เห็นไหมครับ น้ำก็จะไหลลง เราก็ช่วยมันนิดนึงนะครับ ช่วยมันนิดนึง ช่วยเทมันนิดนึง อย่างเงี้ยฮะ นี่นะครับ ถ้าเราไม่กั้นนี่คือเสียหายหมดเลยนะครับ ผักเราจะไม่ได้กินเลยนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็น วิธีการ แบบว่าง่ายๆ แล้วก็ เอ่อ หาวัตถุดิบที่มันแบบหาได้ง่ายๆครับ ผ้าผืนพลาสติกพวกนี้ม้วนหนึ่งเอ่อราคาไม่กี่บาทเองครับ ก็ราคาก็จะมีตั้งแต่ สองร้อย จนถึงหลักพันขึ้นไป เราก็เลือกซื้อได้ตามที่เรา ที่เราแบบกำลังเรานะครับ แล้วเราก็มาดีไซน์ง่ายๆนะครับ เป็นโครงไม้ขึ้นให้เป็นจั่วเหลี่ยมลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ขึง เอ่อ ผมใช้ทั้งหมดแนวขึงในแนวยาวไป อันนี้อาจจะดูรกๆนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะนี้ด้านในนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผักที่เห็นนี้ก็จะเป็นพวกเหล่าคะน้า ถ้าไม่อย่างนั้นนี่ ถ้าโดนแดดนี่ เอ้ย ถ้าโดนฝนเนี่ยครับ คือจะเสียหมดเลยนะครับ บรอกโคลี ผักกาดขาว กะหล่ำปี โอ้เยอะมากนะครับ หัวไชเท้า เอ่อ ผัก เอ่อ กวางตุ้งใบ เอ่อ คะน้าฮ่องกง โอ้ อีกหลายอย่างเลยครับ จำไม่ได้จริงๆ ทีนี้ก็วันนี้ของเคน้อยฟาร์มชาแนลของเราก็ทำให้เห็นในสถานที่จริงๆ สถานการณ์จริงๆ ว่าการกั้นผ้าพลาสติกอย่างเงี้ยดูแล้วอาจจะ <laughs> ในความรู้สึกครั้งแรกเนี่ย ทุกคนอาจจะมีความรู้สึกว่ามันง้องแง้งไปไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่จริงก็คือมันสามารถทำได้จริงนะครับ กับ ใช้วัสดุที่มันหาได้นะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ กับการป้องกันน้ำฝนใน กับที่จะตกมาใส่ผักเราในช่วงฤดูฝนนี้นะครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยฝนก็อาจจะแรงมีลมแรงนะครับ การป้องกันไว้อย่างนี้ก็จะทำให้ผักเรา ปลอดภัยนะครับ สามารถเอาไปลงแปลงได้นะครับ วันนี้สำหรับของแค่น้อยฟาร์มชาแนลของเราก็มีเรื่องดีๆจากสถานการณ์จริงๆนะครับ จากการปฏิบัติจริงๆ อย่างง่ายๆไม่ซับซ้อนให้ทุกคนสามารถทำตามได้นะครับ วันนี้นำเอามาฝากกันนะครับ ของแค่น้อยฟาร์มชาแนลโดยสองหนุ่มอินซีวันนี้ก็ขอลาด้วย คลิปจากการฝนตอนนี้ก็หยุดพอดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มี ความคิดเห็นหรือว่ามีข้อเสนอแนะดีๆ หรือมีข้อติชมใดๆ ช่วยคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม